สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ช่องควาญต้นช้างไทยนะครับผม วันนี้คิดถึงแม่กำไลนะครับมาหาแม่กำไลสักหน่อยนะครับผม ว่า เขา อยู่ดีกินดีหรือเปล่านะฮะ <laughs> นี่ครับ สามสาว นี่มาหาสามสาวก่อนเลยนะครับผม ที่วัดป่าเจียงเนาะ สามสาวก็ทำอะไรกันเนาะสามสาวดูมองมองใหญ่เลยครับ ดูแม่ผักบุ้ง ป้าทองใบ แม่กำไรครับ เขามองอะไรกันหึ หึ มองอะไรกันเนี่ย ดูสถาน แม่กำไรพึ่งหูครับ พึ่งหูทำไม หืม พึ่งหูทำไมเนี่ย คิดถึงกันเปล่าฮะ กำไรคิดถึงไหม คิดถึงไหมดูสายตาสิ โอ้คิดถึงบ่ คิดถึงไหมคะกำไร คิดถึงไหม ฮะ กำไร กำไร คิดถึงไหมนี่ ดูสายตาสายตา สายตาสายตา บนเชิงก่อนบนเชิงบนสูง สูงกัน สูง บนสูงบนสูง สูงเลย บนสูง เอ๊ะ ไหนลูก นายชัยผลอยู่ไหน คิดถึงโอ้คิดถึงโบ เออคิดถึงนี่ดูดูจะหยอกครับจะมาหยอกนี่ก็สงสัยคิดถึงครับเออเออดูทำสิดู ดูดูหางดูหางดูขา ดู ดู จุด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  คิดถึงบ่อันนี้ก็คือเขาจะหยอกครับเออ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 ดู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  หางล่ะดูหางไม่มีเลยยังจะมานั่นอีกมานี่มา ได้มา มา อี อีคิดถึงแรงโบฮะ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  มานี่มามา มาทำไรมา เบนมา เบนมามา มา อีคิดถึงโบวันนี้มาเรียนดูอีอีอี สงสัยคิดถึงควานเก่า เดี๋ยวไปหาป้าทองใบก่อนไม่เล่นด้วยแล้ว ทองใบ เฮ้ย ก็ได้ซื้อไว้เถอะ โอ้ว่าแต่ผู้บ่าวทางใด ทองใบ บนสูง สูงกัน สูงเชียงอันนี้ป้าทองใบ ป้าทองใบจำได้ด้วยดูสายตาดูสายตามาถึงก็จะขอกินเลยเนาะทองใบ ฮะมาถึงก็จะขอกินเลยเนาะ เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน ไหน วันนี้ได้แวะเวียนมาเยี่ยมกับ สาวๆนะครับผม มาเยี่ยมสาวๆกันนะครับผม คำลายเสียง จ้า อ่ะ ทองใบ อ่ะ อันนี้ผักบุ้งแม่ผักบุ้งโยกโลผักบุ้งเสียงหวานหน่อยเร็ว เสียงหวานหน่อยเร็ว จ้าอ่ะ นี่แม่ผักบุ้งครับผม ผักบุ้งเสียงหวาน น้องสายฝนอยู่ไหนเนาะน้องสายฝน เดี๋ยวไปหาน้องสายฝนก่อน นะครับผม น้องสายฝนอยู่ไหนเนาะน้องสายฝน เดี๋ยวขออนุญาตไปหาสายฝนนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นกับน้องสายฝนนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเข้ามาเป็นกำลังใจทางช่องควาญต้นช้างไทยด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเล่นกับน้องสายฝนครับวันนี้มาดูน้องสายฝนสักหน่อย น้องสายฝนอยู่ไสเนาะน้องสายฝน อู้หนุนสายฝนอยู่ในป่าครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปหาน้องสายฝนก่อนนะครับผม สมมุตินั้นไปใส่หมดลุงพี่ คือไปเห็นมีมีคน สายมัวนำไปใส่หมด โอ้ โอ้ยสายฝนแบ่งอ้อยกินหน่อยเด้อสายฝนนี่ ฝนเอ้ย คุณน่ะน้องสายฝน มันจะจำควานเก่าได้ไหมนี่ฝน อาฝน เฮ้ยเฮ้ยจะจำได้ไหมนี่ อาฝนจ้า อาชายฝน อาชายฝนจำได้ไหมเนี่ยฮะ อาจำได้ไหมนี่มาดมกินดูจี ลองดูถ้าเขาจำได้เขาจะให้เขาจะมาอยู่ใต้ท้องนะครับ อาฝน ยือ อือดูทำตาจำได้ด้วยดูทำตา ทำตาโตใส่ด้วย <laughs> อาฝนคิดถึงไหม อาคิดถึงไหมฝนเดี๋ยวเขาจะมา ดูดูเขาจะให้อยู่ใต้ท้องไหม นี่เห็นไหมเขาจะมาอยู่ใต้ท้องครับ ฮิ ฮิ ฮิฮิ อาฝนจำได้ด้วย อ่ะอ่ะอ่ะอาฝนจ้า คิดถึงไหม คิดถึงพ่อควานไหม หืมคิดถึงเปล่า อืมไปดูเขาก็จะให้เขาก็จะมาอยู่ให้ควานต้นอยู่ใต้ท้องครับ นี่จำได้ โอ้ยเบมเบมใครนี่เบมเบมใครนี่เบมเบมใครนี่กระตึงกึ่งกึ่งกระตึงกึ่งกึ่ง โอ้สายฝนกินตะอ้อยเลย อู้ จะไม่ร้อนนายบอกสายฝนหืมฮะเช้า ฮะเช้าฝน ดูมาอยู่ใต้ท้องครับ ให้มาอยู่ใต้ท้องจำได้ <laughs> อาจำได้เยอะเนี่ยฮะเช้าฝน อาเช้าฝนคิดถึงไหม คิดถึงไหม อันนี้มา เห็นมา มามาฝนมา อันนี้มาฮะเอาลงมาเออคิดถึงด้วยดูทำตาแป๋วๆ <laughs> นึกว่าลืมกันช้าแล้ว คิดถึงครับดูทำนี่เขาจะคิดถึงเขาจะทำเสียงโอ้ คิดถึงเด้งโบ ฮะโอ้ เดี๋ยวว่างๆมาเล่นใหม่นะคนสวย โอ้คิดถึงคิดถึงโอ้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 กอดหน่อยกอดหน่อย กอดหน่อยกอดหน่อยเออคิดถึงอาฝนยังเย้ย คิดถึงอาฝนจังเย้ย สาวน้อยของเราตัวสูงกว่าพ่อควานแล้วนะครับผม นี่ครับผมตัวสูงกว่าพ่อควานแล้ว เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับช่องควานต้นช้างไทยนะครับเดี๋ยวควานต้นก็จะแวะเวียนเข้ามาถ่ายน้องเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ก็มีคุณแม่คิดถึงเนาะฝนเนาะ วันนี้พ่อควานได้มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาเนาะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องควานต้นช้างไทยนะครับผมพ่อควานก็ ไปดูแลช้างที่ตกงานเนาะที่ลำบากกว่านะครับผมเพราะว่าขาดแคลนอาหารนะครับผม เราก็มีโครงการนะครับก็ฝากโครงการดีๆนะครับ โครงการเจาะน้ำบาดาลนะครับ เพื่อปลูกหญ้าให้น้องช้างนะครับ ผมได้กินที่ยั่งยืนเนาะนะครับหน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวหน้าแล้งก็ไม่ต้องกลัวเรามีน้ำรดได้ตลอดนะครับ น้องช้างก็ได้กินได้ตลอดนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับ ให้ทางเขาให้กับควาญต้นช้างไทยด้วยนะครับอีอีดูจะเล่นด้วยดึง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  <laughs> เดี๋ยววันหลังมาเล่นด้วยนะครับวันหลังจะมาเล่นด้วยอ่ะนะครับ ผมส่วนวันนี้นะครับ ควาญต้นก็ขออนุญาตนะครับ ผมเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องควาญต้นช้างไทยด้วยนะครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับ หรือทางเพจนะครับ ผมควาญต้นช้างไทยเช่นเดียวกันนะครับ ผมติดตามทางเพจได้ด้วยเนาะนะครับ ผมแต่ควาญต้นก็จะมาไลฟ์ให้นะครับ คุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนได้รับชมกันนะครับ ผมกับน้องสายฝนวัดป่าอาเจียงครับ ผมวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วสายฝนสวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะบนสูงบนสูงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่